This film has everything.
Everything?
Does not seem safe.
Can we just start from the top?
ในประวัติศาสตร์โลกภาพยนตร์อันยาวนาน ภาพยนตร์และสตันท์แมนเป็นของคู่กัน นับตั้งแต่ยุคหนังขาวดำ หนังตลกตบมุกด้วยเสี่ยงตาย ของดารายอดตำนาน อย่างบัสเตอร์คีตัน และชาลีแชปลิน ล้วนมีจุดชูโรง เป็นฉากผาดโผน ที่ต้องพึ่งการวางแผนที่แยบยล แต่ยังคงไว้ซึ่งอันตรายแทบทุกวินาที เช่นเดียวกับหนังฟอร์มยักษ์ในยุคต่อมา ไม่ว่าจะเป็นเบนเฮอร์ ไททานิก Saving Private Ryan หรือแม้แต่ The Matrix ทั้งหมดล้วนต้องพึ่งพาสตันท์แมนนับร้อยชีวิต เสี่ยงตายเพื่อความเพลิดเพลินของคนดู ถึงจะมีบทบาทสำคัญในกองถ่าย แต่น้อยครั้งที่เหล่าสตันท์แมนจะถูกพูดถึงเทียบเท่ากับตำแหน่งอื่น และคนที่เข้าใจความรู้สึกนี้ดีคือเดวิดลีช ชายผู้เริ่มต้นอาชีพในวงการฮอลลีวูดในฐานะสตันท์แมนคนจริง เคยเสี่ยงตายแทนซูเปอร์สตาร์ตัวท็อปอย่างเคียนูรีฟส์ ฮิวจ์แจ็คแมน แบรดพิตต์ และแมตต์เดมอน ประสบการณ์ที่โชกโชนกว่า ยี่สิบ ปี ช่วยให้เขาคนนี้กลายเป็นผู้กำกับหนังสายบู๊เจ้าของหลากผลงานสุดมัน โดดเด่นด้วยฉากแอคชั่นสุดระห่ำ ตัวละครสุดเท่ และแสงสีจัดจ้านล้นจอ
Fall Guy is a reflection of my experience as a stunt performer.
ปีนี้อดีตสตันท์แมนคนจริง จะพาคนดูลิ้มรสชีวิตสุดหฤหรรษ์แต่มันพะยะค่ะ
We're gonna set this man on fire.
ของคนที่เจ็บไม่จำ ล้มกี่ครั้งก็ยังยิ้มได้
God, I hate that thumbs up stunt guy stuff.
ในภาพยนตร์ที่มีความเป็นส่วนตัวสูงสุดของเขา ฮาสนั่น บู๊กระจาย และที่สำคัญ ยังเป็นจดหมายรักแด่ภาพยนตร์แอคชั่น และเหล่าทีมงานเบื้องหลัง ผู้ขยันขันแข็ง และมักถูกมองข้าม
This is insane, man. Uh-huh.
The Fall Guy สตันท์แมนคนจริง เรื่องราวชีวิตติดระห่ำของโคลซีเวอร์ส สตันท์แมนตกอับที่เคยเจ็บหนักจนต้องอำลาวงการ แต่แล้วโชคชะตากลับดึงเขากลับสู่จอเงินอีกครั้ง กับการรับบทเป็นสตันท์แมน เจ็บตัวแทนแอคชั่นสตาร์คนดังแห่งยุค Tomb Raider ในหนังไซไฟฟอร์มยักษ์ที่กำกับโดยถ่านไฟเก่าโจดี้โมเรโน
Slap the shit out of you. I really could.
And I'm open to that in a safer environment.
แต่ไม่รู้อีท่าไหน พระเอกคนดังกลับหายตัวไป ท่ามกลางกำหนดฉายที่ใกล้เข้ามาเต็มทีโคลซีเวอร์สหวังพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ขออาสาออกไปตามล่าหาตัวพระเอกดังที่หายตัวไป เพื่อหวังกู้ชีพกองถ่าย และกู้หัวใจแฟนเก่าไปในตัว โดยไม่รู้เลยว่างานนี้จะพาเขาเข้าไปพัวพันกับแผนการอาชญากรรมอันชั่วร้าย อันตรายยิ่งกว่าทุกสตันท์ที่เขาเคยเสี่ยงตาย และทางรอดเดียวคือการงัดทุกทักษะในจอออกมาใช้นอกจอ
You get me? It's too dangerous. Gotta be stairs. Okay, okay.
ย้อนกลับไปในช่วงยุค แปดสิบ ไม่มีซีรีส์เรื่องไหน กระตุ้นต่อมความสนใจของเดวิดลีชได้ดีไปกว่า The Fall Guy เรื่องราวการผจญภัยของโคลซีเวอร์ส สตันท์แมนยามกลางวัน นักล่าค่าหัวยามค่ำคืน ผู้เอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยงตายไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ถึงเรื่องราวจะเชยสะบัดช่อ บางตอนก็เข้าข่ายน้ำเน่า แต่ซีรีส์เรื่องนี้อัดแน่นด้วยจิตวิญญาณของคนทำหนัง ทุ่มสุดใจเพื่อสิ่งที่เรียกว่า Movie Magic เขาอยากนำความรู้สึกนี้กลับมาขึ้นจอใหญ่อีกครั้ง เคียงคู่กับเพื่อนซี้นักเขียนบทสายบู๊อย่างดรูเพียส เจ้าของความมันจาก Mission Impossible Rogue Nation และ Fast and Furious Hobbs and Shaw ปลุกชีพซีรีส์ในตำนานให้กลับมามีลมหายใจอีกครั้ง
I never forget a fist. I don't mean it like that.
โจทย์สุดท้าทายคือการยกเครื่องตัวเอกใหม่ จากเดิมที่โคซีเวอร์ในฉบับเก่า เขาเป็นไอ้ขี้เมาจอมหม้อสาว พวกเขาอยากเปลี่ยนให้หนุ่มคนนี้ มีความเดือดาแบบ The Nice Guy โคตรเท่โคตรอันตรายแบบ Drive แถมแววตาต้องโรแมนติกจับใจ อย่างใน The Notebook ใช่ครับ นักแสดงคนเดียวในหัวของพวกเขา คือคนเท่แห่งศตวรรษ Ryan Gosling หรือพี่เคนจากบาร์บี้
Anyone but him. You are literally the last person on earth I want to see.
มาเขย่าเคมีความป่วนกับเอมิลี่ บลันท์คนเครียดจากออปเพนไฮเมอร์ เกิดเป็นการโคจรมาพบกันในแบบที่คาดไม่ถึงของพระนางเจ้าของปรากฏการณ์บาร์เบนไฮเมอร์
We need to keep it super profesh.
Cool. Profession's my middle name.
You said your middle name was Danger.
โดยเอมิลี่ก็แอบเผยไต๋ว่าต้นแบบตัวละครผู้กำกับสาวคนเก่ง เธอได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกรตาเกอร์วิกผู้กำกับบาร์บี้ เทียบลุคกันแล้วบอกเลยว่าสำเนาถูกต้อง แต่ผู้กำกับเดวิดเขาก็ขอเคลมนิดๆว่าต้นตอไอเดียของตัวละครนี้ แท้จริงแล้วมาจากเคลลี่แมคคอมิกผู้เป็นภรรยาสุดที่รัก และโปรดิวเซอร์สาวคู่ใจของเขา มานับตั้งแต่ Atomic Blonde ส่งผลให้ The Fall Guy ไม่ได้มีแค่ฉากแอคชั่นสุดเร้าใจ แต่หนังยังแกล้มด้วยรสหวาน ของเรื่องราวความรักแสนโรแมนติกของคู่หูคู่กัน
How'd we do, boss?
<laughs>
Really?
Yeah. Yeah, it's holstered.
Holster that.
It's done. Forget. You, you never saw it.
ด้านหนังซ้อนหนังที่ตัวละครในเรื่องกำลังสร้างกันอยู่ บางคนเห็นผ่านๆอาจจะนึกว่า Dune แต่แท้จริงแล้วมันคือการแอบรีเมค Metal Storm หนังไซไฟเจ๊งยับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ของ Universal Pictures ผลงานที่ยับในทุกด้าน แต่เดวิดลีชชื่นชอบเป็นการส่วนตัว เขาเลยขอเอามาเป็นกิมมิคขายความตูมตาม โดยมีพระเอกหนุ่มสุดฮอตแอรอนเทเลอร์จอห์นสันมารับบทเป็นดาราหนุ่มเจ้าปัญหา ทอมไรเดอร์ และขึ้นชื่อว่าเป็นหนังเกี่ยวกับสตันท์ฉากแอคชั่นของหนังเรื่องนี้เลยต้องไม่ธรรมดา คริสโอฮาร่าผู้ออกแบบงานสตันท์ลีลาไม่ธรรมดา จาก Free Guy และ Baby Driver เข้ามาเนรมิตฉากเสี่ยงตายระดับเทพ เน้นของจริงให้ได้มากที่สุด เพื่อให้สมกับเป็นจุดหมายรักแด่สตันท์แมน ทั้งการโดดจากที่สูง ฉากไล่ล่าความเร็วสูง หรือแม้แต่การต่อสู้ระยะประชิด
Shit.
หนังเรื่องนี้มีให้ครบ
You want to die? Okay. Maniac.
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลล้วนต้องพึ่ง stunt double ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง หนึ่งในนั้นคือโลแกนฮอลเดย์สตันท์แมนสายความเร็วจาก Final Destination รับหน้าที่เสี่ยงตายในฉากรถพลิกคว่ำหลายตลบ หรือที่เรียกกันว่า Cannon Roll
A cannon roll?
It's time for you to start rolling cars again instead of parking them.
พวกเขาไม่เพียงต้องการทำฉากนี้ให้ดีที่สุด แต่มันต้องยิ่งใหญ่ที่สุด หลังการคำนวณอย่างถี่ถ้วนแล้ว ทีมงานของ The Fall Guy สามารถทำ Cannon Rolls ได้มากถึง แปด รอบครึ่ง ทุบสถิติเดิมของ Casino Royale พร้อมสร้างสถิติโลก Guinness World Record ฉายแสงให้สตันท์แมนคนจริง สมใจอยากของผู้กำกับ
This stuntman's crazy.
ที่เราว่ามันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ยังมีหลายฉากสตันท์เสี่ยงตาย
I'm just a stunt guy.
และความสนุกสุดเร้าใจ อย่างที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน รอคุณอยู่บนจอใหญ่
Hell yeah! One last stunt. Going down in a blaze of glory.
The Fall Guy สตันท์แมนคนจริง ยี่สิบห้า เมษายน ในโรงภาพยนตร์ คอหนังแอคชั่นห้ามพลาด สัมผัสความมันเต็มสูบในโรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium Presented by ซี ทู ด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Dolby Atmos ทันสมัยด้วยลำโพงเหนือศีรษะกว่า หกสิบสี่ ตัว ระบบภาพดิจิทัล Cinema โฟร์ เค ให้ภาพคมชัดถึงขีดสุด บนจอภาพยนตร์แบบ Giant Screen นั่งตรงไหนก็ชัดเจนหมด ด้วยการออกแบบที่นั่งแบบ Stadium Seat พร้อมให้คุณสัมผัสทุกฟังก์ชันแล้ว ที่โรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium Presented by ซี ทู ดูก่อน มันส์ก่อน เอ เอฟ จัดให้ เปิดรอบพิเศษ ดู The Fall Guy ก่อนใคร ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ รอบเวลา สิบเก้านาฬิกาที่โรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium Presented by ซี ทู และจัดเต็มทุกเอฟเฟกต์ในระบบ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี Presented by ซี พี พิเศษทุกที่นั่งรับไปเลย มินิโปสเตอร์ลิขสิทธิ์แท้ พิเศษสำหรับสมาชิก เอ เอฟ Plus ดู The Fall Guy ที่โรงภาพยนตร์ Sigma Cine Stadium Presented by ซี ทู ทุกที่นั่งรับไปเลย มินิโปสเตอร์ลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์ เช็ครอบฉาย ซื้อตั๋วหนังง่ายๆ ที่แอปพลิเคชัน เอ เอฟ Cinema สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ เอ เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอ เอฟ Cinema รีบมาดูกันที่ เอ เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ฉากสตันท์จากหนังเรื่องไหน คือที่สุดของคุณ ถ้าคุณรักหนังแอคชั่น ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ Just do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย